งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้วพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ให้สิทธิ์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธาเหนื่อยกายและใจทว่าเป็นสุขอยู่ทุกนาที ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทยสารประโยชน์ของชาติและปวงประชาเหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรีจะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจจะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดีมอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทยสูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคนต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไรด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามไ้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไท
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
ย
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเกรียงวรรณแสนโคตร ปัจจุบันรับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนมุกดาลัย อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ฉันรู้สึก
อาชีพครูเป็นอาชีพที่ดิฉันใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ พอเรียนจบชั้นมศสาม ดิฉันก็ไปสมัครเรียนต่อ เพื่อที่จะเรียนครูโดยเฉพาะ ที่วิทยาลัยครูสกลนคร จังหวัดสกลนครค่ะ ก็ปรากฏว่าสอบได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แล้วก็เรียนครูอยู่ที่นั่นเป็นเวลาสองปี หลังจากเรียนจบสองปีแล้ว ดิฉันเป็นนักเรียนทุนค่ะ ไม่ได้สอบบรรจุ แล้วก็ได้บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านนาถอน ตำบลโพนทราย อำเภอมุกดาหาร จังหวัดนครพนมในสมัยนั้น หลังจากนั้นก็ได้ขอตัวมาช่วยราชการ ที่โรงเรียนบ้านศรีบุญเรืองได้สักพักหนึ่ง ก็ขอย้ายมาดำรงตำแหน่งอยู่ที่โรงเรียนมุกดาลัย อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร อยู่ที่นี่ จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ อยู่มุกดาลัยก็เป็นเวลา สามสิบแปด ปีค่ะ ตลอดระยะเวลาของการเป็นครูของดิฉัน เป็นเวลา สี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน ดิฉันภูมิใจ แล้วก็มีความสุขมากค่ะ ที่ได้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ ให้เป็นคนดี มีความรู้ แล้วก็สามารถ นำความรู้ที่ได้รับ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จนประสบผลสำเร็จในชีวิตค่ะ ดิฉันภูมิใจมากค่ะ เวลาเดินไปไหนมาไหน มีแต่คนเรียกว่าคุณครู คุณครู นอกจากนี้ การทำงานกับเพื่อนร่วมงาน ดิฉันก็มีความสุขสนุกสนาน มีความอบอุ่น ได้รับความรัก ความอบอุ่นจากเพื่อนครูทุกคน มีกัลยาณมิตรที่ดี เหมือนกับเราอยู่ในครอบครัวเดียวกัน นอกจากนี้ในการทำงานกับเพื่อนร่วมอาชีพครู ก็มีความสุข มีความสุขมากค่ะ ทุกคนรักใคร่กลมเกลียวกัน แม้ว่าดิฉันจะ เกษียณอายุราชการไปแล้ว แต่ความเป็นครูในใจของดิฉันก็ยังมีตลอดไปค่ะ หากทางราชการ มีอะไรที่จะให้ดิฉันรับใช้ ดิฉันก็จะพร้อมที่จะช่วยเหลือ ตามกำลังความสามารถที่ดิฉันสามารถทำได้ค่ะ ท้ายนี้ ก็ต้องขอขอบคุณ คณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่ให้ความรู้ให้ประสบการณ์ ในวิชาชีพครู และในด้านอื่นๆ จนดิฉันประสบผลสำเร็จ ในการเป็นครู จนเกษียณอายุราชการ ตลอดระยะเวลาที่การรับราชการมา สี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน ดิฉันภูมิใจและก็รักอาชีพนี้มากที่สุดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง